โอเคเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะครับผมคือวันเนี้ยคือผมเนี่ยจะไปม็อบกันนะคนดูก็เลยเอาเจ้าบักนิวออกมาขี่กันนะครับผมโอเคคนดูก็ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ม็อบแล้วนะเขาเผาอะไรกันก็ไม่รู้นะคนดูก็ ตอนเนี้ยแบบ ก็คนดูเยอะอะ อะไรวะมีอะไรวะ โอเคคนดูเฮ้ยเราเราต้องขับรถกลับเหรอวะ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับโอ้โหแรงเกินนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอส องศาหงายนะคุณดูก็วันนี้เนี่ยผมมี story ของเจ้าบักนิวนะครับผมวันนี้ผมเอาเจ้าบักนิวออกมาขี่กันนะครับผมโอเคเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะครับผมคือวันนี้คือผมเนี่ยจะไปม็อบกันนะคนดูก็เลยเอาเจ้าบักนิวออกมาขี่กันนะครับผมก็คันที่เหลืออยู่บ้านตอนนี้นะครับผมก็มีเจ้าบักเทากับแดงอวบนะครับผมแต่วันนี้เราจะมี story ของเจ้าบักนิวเว้ยเราจะไปม็อบกันหรือม็อบ สิบสามสิงหานั่นเองนะครับผมอ่านะครับจะไปดูบรรยากาศถ่ายบรรยากาศให้น้องๆดูเลยวันนี้อืมตามจริงเนี่ยผมอ่ะไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะครับผมผมวันนี้มีโอกาสผมก็ไปไอ้เหี้ยเออแล้วคุณเปลี่ยนเลนอะไรของคุณวะ <laughs> ไอ้เหี้ยออกจากเลนมาแม่งก็งงเลยไอ้เหี้ยดีกูเบรกทันก็พี่แกไอ้เหี้ยออกจากเลนมากูงงเลยว่ะนะคุณดูไอ้เหี้ยแค่ไปม็อบกูก็จะเสี่ยงตายอยู่แล้วนะคุณดูถ้ามันเสี่ยงตายบนท้องถนนอีกไม่รู้โอ้โห ว้านะ <laughs> ก็วันนี้จะอยู่กันในมุม GoPro กันทั้งคลิปเลยนะครับผมอ่านะครับผมยังไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่เราถึงม็อบกันดีกว่าว่าสถานการณ์ม็อบตอนนี้เราจะเป็นยังไงนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวผมขอขี่รถก่อนนะครับตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันเลยครับโอเคไป เดี๋ยวนี่ไง แล้วเราต้องจอดรถตรงไหนวะเออ โอเคเราก็เข้ามาอยู่ในวงวงม็อบแล้วนะ อุ้ยเหี้ยนั่นไงเสียงเสียงอะไรวะเสียงประทัดปะวะ จอดไหนอ่ะ พี่พี่ครับเออรถรถนี่เราต้องจอดอย่างนี้เหรอพี่ อ๋อจอดไหนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วแล้วนั่นเสียงอะไรเหรอพี่เสียงประทัดเหรอเสียงประทัดหรือปืนนะพี่ ประทัดอ๋อเสียงประทัดเนาะ พอดีผมมาครั้งแรกไง <laughs> ครับครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมลองเข้าไปจองในดูกับมึงครับพี่ครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันแบบสถานการณ์แบบตึงโคตรตึงเครียดอ่ะอืมโอเคครับคนดูก็ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ม็อบแล้วนะอืมโหดูดิ แบบโคตรเอาอะนะ ก็คนแบบเยอะมากเลย นะครับผม โอ้โหไอ้สัสโคตรตึงเครียดแล้วนะคนดู เราเราเดินเข้าไปกันนะว่าสถานการณ์ในจะเป็นยังไงบ้างนะคนดูเออนะครับ สถานการณ์ม็อบครับโคตรเดือดอะครับน้องๆอืมนะตอนนี้แบบมีเพลิงไหม้ด้วยนะครับผมอ่านะครับเขาเผาอะไรกันก็ไม่รู้นะคนดูก็ ตอนเนี้ยแบบ ก็คนดูเยอะอะ อืมสถานการณ์ก็เดือดเดือดจัดเลยมีมีเด็กเล็กมาด้วยนะคนดูอ่านะ ก็มีทั้งช่างภาพนะผมช่างภาพแล้วก็มีเหล่าประชาชนทั้งหลายนะผมที่ เข้ามาร่วมทำการประท้วงนะผมอ่านะครับผมอ่านะครับ ผมปลอดภัยดีนะครับตอนนี้นะผมปลอดภัยดีนะครับอ่านะครับ โอ้ตอนนี้ก็แบบมีเสียงประทัดด้วย โอเคคุณดูก็ ตอนเนี้ย อันนี้ก็คือเขา ทำการพ่นสเปรย์กันนะคุณดูอ่านะครับผมอ่านะครับโอเคก็สถานการณ์โดยรวมก็ประมาณนี้นะคุณดูอ่านะครับ อะไรวะมีอะไรวะ มีอะไรวะ โอเคคุณดู โอเคตอนนี้ก็มีเหตุเกิดจราจรนะว่าแบบเขาให้วิ่งหนีอ่ะก็ไม่รู้ว่าหนีอะไรอ่ะรถกูจอดอยู่นู่นอ่ะ <laughs> รถกูจอดอยู่ตรง เนี่ยเออ วันนี้คลิปนี้ยอมเสี่ยงเลยนะผมอ่ะคลิปนี้ยอมเสี่ยงเลยนะผมก็สถานการณ์คือแบบ กำลังเดือดๆเลย คือแบบสถานการณ์โคตรเดือดมากอะคนดูนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนแบบสถานการณ์เดือดๆวันนี้หน่อยนะครับผมว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะในมุมโกโปรนะครับผมอ่านะครับก็ตอนนี้เห็นเขาว่ากันว่ามันจะมีตำรวจมานะผมคนดูแต่ตอนนี้เรารอสถานการณ์ก่อนนะเออ นะครับมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ โอเค ตำรวจมาข้างหลังนะครับคุณดูก็เดี๋ยวเราขอทำการตั้งหลักก่อนนะไปเฮียฝนก็ตกละตอนนี้ตำรวจมาแล้วนะครับผมอ่านะครับผมเฮ้ยเราเราต้องขับรถกลับเหรอวะ เห็นเขาบอกว่าตำรวจมาครับ ใช่ฮะ โอเคเขาดูก็ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในสถานการณ์คือแบบว่าม็อบสิบสามสิงหานะครับผมคือแบบว่าแบบ บรรยากาศก็คือแบบยังยังยังไม่หายแบบยังไม่ดีขึ้นนะครับเออนะครับผมตอนนี้ผมรอดูสถานการณ์อยู่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะคนดูอ่านะครับก็ เดี๋ยวเราจะรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะไอ้เหี้ยมันมันมันไอ้เหี้ยจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วเลยไอ้มันหาทางออกหาทางออกลำบากชิบหายเลย ก็ตอนนี้คือแบบมีกลุ่มแบบพวก รถมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะเออนะครับผมก็แบบมีรอยเผารอยพ่นสเปรย์อะไรพวกนี้นะคนดูก็เหมือนที่ผมถ่ายถ่ายไปเมื่อกี้นะครับผมอ่านะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบเป็นช็อตๆไปนะผมว่าสถานการณ์ตอนนี้มัน ก็อยู่ แบบยังนิ่งๆอยู่นะเพราะตอนนี้มันฝนตกนะครับผมอ่านะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคนดูอ่านะครับโอเค คือสถานการณ์แม่งแบบแบบโคตรเดือดเลยนะ ไม่รู้ไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
มารอบที่แล้วมันต้องขับรถไปฝั่งนู้น
ใช่ครับตอนแรกผมอยู่ตรงนู้นแล้วทีเนี้ยเขาบอกโดนแก๊สน้ำตากันผมก็หนีออกมา ใช่แล้วพอมาจุดเดิมเขาบอกไม่มีรถแล้ว ผมก็ไม่กล้าไปด้วยตำรวจ ตำรวจอยู่นู่นเลยพี่
ตรงแยกเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ฮะกำลังถือนั่นแหละใกล้เลย ถือ
ไม่ได้คราวนี้
ใช่
แต่เมื่อกี้แก๊ปมันขี่ผ่านเลย
ใช่แต่เมื่อกี้แก๊ปขี่ขี่ออกตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าแก๊ปจะโดนหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้ขี่ต้องรอ
ใช่ ไปตามพี่ไปปะ เออ จับกระบองตีหัวเขาหน่อย อะไรพี่ใช่ตำรวจตักอยู่ครับ
ตอนนี้เราต้องเข้าขวาใช่ไหม
ใช่ต้องเบี่ยงออกขวาเลย ใช่ ครับ ไปเลย เอาแล้วเว้ย ไม่มีแล้ว มอไซค์หายหมดแล้ว อืม เออ น่าขนาดรถยนต์ยังจอดเลยปะ ดูขนาดรถกระบะอย่างนี้เลย เฮ้ย ตกใจหมดเลย มันเบี่ยงขวาวะ โอ้ยคุณอยากหาพี่เขาเลย เออ มีทางเดียวต้องวนกลับว่ะ โอเคคนดูก็ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ตำรวจคือแบบครองพื้นที่หมดแล้วนะคือไม่รู้ว่าจะแบบไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ทีเนี้ย คือเราต้องแบบเดี๋ยวขอคิดกันนะว่าจะกลับ รถดีไหมกลับรถแล้วเปิดไฟผ่าหมากอะ กูรถกลับดีกว่า ไป ใช่ รถมันตำรวจมันจะเล่นเราดิ คือเราไม่รู้เราไม่รู้เลยสถานการณ์ข้างหน้าเราอ่ะมันมีตำรวจกั้นอยู่กี่ทางไง เออ ไปเหรอ เอาไปไปก็ไปเหรอ งั้นอ่ะ เออถ้าเขาเลี้ยวได้ก็โอเคโอเคคนดูกันตอนนี้คือว่า ตัดสินใจกันอยู่นานมากแล้วว่าจะไปกันยังไงนะ อ้อม โอ้ยไอ้สัตว์ โอ้ยตำรวจ โอเคครับคนดูก็ตอนนี้เราก็หลุดออกจากม็อบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือแบบว่าแบบสถานการณ์มันตึงเครียดมากเลยนะผมหลังจากเมื่อกี้ที่เราเจอตำรวจเมื่อกี้นะผมโอเคนะผมก็ นะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีอีกเดี๋ยวผมจะพาน้องๆไปดูกันอีกนะผมโอเคนะสถานการณ์ม็อบวันนี้ก็แบบสถานการณ์ตึงเครียดอยู่พอสมควรนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของผมด้วยนะครับช่องเฟซของผมก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะครับผมโอเคนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ